1 3 5 6เลขต่อไปฮะ เลข เลข 0ครับ อ้าวไปแล้วบอกแล้วอย่ายื่นให้ดูเห็นไหมล่ะ ข้างหลังใครเหลือบ้างครับ1ท่าน2ท่าน โอ้โห คุณพ่อหลายใบมากเลย ครับคุณพ่อใบไหนไม่ใช่มาให้ได้นะ ต้องอยู่ในใบเดียวกัน นะฮะ1อ่ะ0 1โอ้มันก็มีหลายตัวนะแต่มันเกินจำนวนตัวเลยเนี่ย0 1 3 5 6 8 9มันมีทั้งหมดกี่ตัวครับในนี้1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 7ตัวแล้วแสดงว่าต้องเกือบไปทุกตัว สรุปมีใครมีไหมฮะ อ้าวน่าจะมี เงินเยอะเหลือเกิน0 0 1 3 5 6 8 9น่าจะมี ไม่มีก็เอาเลขศูนย์ออกเปลี่ยนเลขใหม่ ไม่มีเลขใหม่นะฮะ ได้รอบหน้าเอาใหม่ครับนี่ไม่ได้คิดกติกามา เดี๋ยวต้องรอคุณพ่อก่อนรอคุณพ่อของเรานะฮะ คุณพ่อมีไหมฮะ คุณพ่อมีเหรอฮะ เอา ไหนฮะไหนฮะ แล้วอะไรฮะ อันนี้ขาดหนึ่ง อันนี้1 3 0อันนี้ขาด0อันนี้มี0 0 1 3อันนี้ขาด5 0อันนี้ขาด1อันนี้ไม่มีอันไหนครบเลยนะฮะ ให้ ขอบคุณครับ โอเคเล่นใหม่เล่นใหม่ เล่นใหม่ เล่นใหม่เผื่อมีรางวัลข้างเคียงมาอีก เล่นใหม่นะเล่นใหม่เมื่อกี้โมคะ ผมถือว่าไม่มีใครมี ก่อนศูนย์มี4คนนี่ฮะ เผื่อมีรางวัลข้างเคียงมาอีก เล่นใหม่ดีกว่าเล่นใหม่ดีกว่าเล่นใหม่เนาะเล่นใหม่เนาะ เอางี้รอบนี้ เอารอบนี้เอาแค่4ตัวนะ พอ4ตัวแล้ว พอ4ตัวแล้วเหลือเท่าไหร่เอาขึ้นมาข้างหน้าแล้วก็ให้เลือกมาแค่คนละใบแล้วก็มานับเพิ่มนะโอเคนะโอเคนะ โอเคนะฮะโอเคนะครับ รอบนี้จริงๆแล้วนะครับรอบนี้จริงๆแล้วนะฮะ เลขตัวที่หนึ่ง เลขตัวที่หนึ่งเอาใหม่นะครับ เมื่อกี้โมคะนะครับเมื่อกี้โมคะไม่มีใครได้เลขตัวที่หนึ่ง เลขหนึ่งครับ เลขหนึ่ง
เลขหนึ่งครับเลขหนึ่ง
มันมีภาษาอังกฤษอยู่นี้ด้วยใช่ไหม
น้องฤทธิ์ครับขอช้าๆคุณแม่ไม่ทันนะครับ
อันนั้นก็เอารางวัลข้างเคียงมาแบ่งไว้ก่อนก็ได้
คุณแม่ครับ
พี่โต้งเห็นเงินแล้ววิ่งเลยนะ เลขหนึ่งนะฮะเลขหนึ่ง เลขหนึ่งนะครับได้ทั้งตัวที่มันเป็นสีแดงแล้วก็ตัวที่มันเป็นสีดำเลยนะฮะได้หมดเลยนะฮะ เลขหนึ่ง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ฮะ รอบหน้าเราไปข้างเคียงให้เก็บไว้ให้ นะฮะเลขหนึ่งแล้วนะครับเลขหนึ่ง เลข ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จเงินเยอะหลายใบหลายใบ
ขอช้าๆ
โอเค ต่อไป เอาเลขหนึ่งเสร็จแล้ว เอาเลข7ครับเลข7อ้าวไม่มี รอบเดียวแค่4ตัวนะครับเลข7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 น่าจะมีกันนะฮะ ไม่เคร่งเครียดกับการหาเลขอยู่นะฮะหาเลขอยู่ เลข7เสร็จแล้วนะครับเลข7เสร็จแล้วนะฮะคุณพ่อเสร็จแล้วนะคุณพ่อเสร็จแล้วนะฮะเลข7โอเค เลข1รางวัลเราก็ไม่ใช่ทองไม่ใช่อะไรนะฮะไม่ใช่เพชรเนี่ยผ้าพันคอเฉยๆนะฮะไม่ต้องซีเรียสนะฮะเลข เลข7ต่อไปเอาเลข5ครับ เลข5 1 5 7 1 5 7 1 5 7 3ตัวแล้วนะ3ตัวแล้วนะ3ตัวแล้วนะครับ3ตัวแล้วแล้วอีกตัวเดียว อีกตัวเดียวเราจะคัดคนเข้ารอบนะฮะ1 5 7ฮะ เดี๋ยว ถามขนาดนี้ถามทางนี้เลยครับเดี๋ยวมีคนเข้ารอบเดี๋ยวคนเข้ารอบมานะ อ่ะเรียบร้อยครับ1 5 7ใครเหลือรอบบ้างครับใครเหลือรอบบ้าง ใครเหลือบ้างครับโอ้โห เยอะเลยอ่ะ เอาเลขยากๆ1 5 7อ๋อ เมื่อกี้ไม่มีเลขนี้ครับ เลข2ครับ เลข2ยังอย่าเพิ่งวินเชอร์ยังไม่ได้รางวัลก็คือคนเขาได้เยอะอยู่ ฮะ อันนี้คือครบ4ตัวแล้วเราจะขอเรียนเชิญทุกท่านที่มี4ตัวมาด้านหน้านะครับ แต่ว่า ให้เอาใบที่เข้ารอบมาได้แค่ใบเดียวนะฮะให้เอาแบงค์ออกมาได้ใบเดียว ใครเงินเยอะให้ได้ใบเดียวใครเงินเยอะให้ได้ใบเดียวนะฮะ